มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กรมอุตุเปิดรายชื่อ 6 จังหวัดเจอฝนฟ้าคะนอง 13 มกราคม 2568 กรมอุตุพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้าบริเวณประเทศไทยจะมีอากาศเย็นถึงหนาวและมีลมแรง และมีอากาศหนาวจัดในบางพื้นที่นะคะ บริเวณทางภาคเหนือตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนค่ะ โดยประเทศไทยตอนบนและภาคใต้ตอนบนจะมีอุณหภูมิลดลงเล็กน้อย กับมีลมแรงสำหรับบริเวณยอดดอยและยอดภูมีอากาศหนาวจัด ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นลง และระวังอันตรายจากอัคคีภัยที่อาจจะเกิดขึ้นเนื่องจากอากาศแห้งและลมแรงนะคะ ทั้งนี้เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังแรงได้แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยค่ะ สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังแรงพัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้แล้วก็ทะเลอันดามันทำให้ภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งสำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันมีกำลังแรงขึ้นนะคะโดยอ่าวไทยมีคลื่นสูง 2-4 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 4 เมตร ส่วนทะเลอันดามันมีคลื่นสูง 1-2 เมตรห่างฝั่งคลื่นสูง 2-3 เมตรและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ขอให้ประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณชายฝั่งภาคใต้ฝั่งตะวันออกระวังอันตรายจากคลื่นที่ซัดเข้าหาฝั่งค่ะชาวเรือนะคะควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองสำหรับชาวเรือบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันควรงดออกจากฝั่งจนถึง 13 มกราคม 2568 สภาวะอากาศที่มีผลต่อการสะสมของฝุ่นละอองประเทศไทยตอนบนมีการสะสมของฝุ่นละอองหมอกควันอยู่ในเกณฑ์ดีถึงปานกลางนะคะเนื่องจากมีลมแรงทำให้การระบายอากาศดีขึ้น พยากรณ์อากาศภาคเหนืออากาศหนาวถึงหนาวจัดและอุณหภูมิลดลง 1-2 องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 7-14 องศาเซลเซียสสูงสุด 24-29 องศาเซลเซียสบริเวณยอดดอยอากาศหนาวจัดและมีน้ำค้างแข็งบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 2-7 องศาเซลเซียสภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศหนาวถึงหนาวจัดและมีลมแรงนะคะและอุณหภูมิจะลดลงอีกเล็กน้อยอุณหภูมิต่ำสุด 6-13 องศาเซลเซียสค่ะสูงสุด 23-27 องศาเซลเซียสบริเวณยอดภูอากาศหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด 2-4 องศาเซลเซียสค่ะ ภาคกลางอากาศเย็นและมีลมแรงนะคะอุณหภูมิลดลงเล็กน้อยอุณหภูมิต่ำสุด 14-17 องศาเซลเซียสสูงสุดนะคะ 26-29 องศาเซลเซียสค่ะภาคตะวันออกอากาศเย็นและมีลมแรงอุณหภูมิจะลดลงอีกเล็กน้อยนะคะอุณหภูมิต่ำสุด 14-19 องศาเซลเซียสสูงสุด 27-30 องศาเซลเซียสค่ะ ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกอากาศตอนบนของภาคนะคะอากาศเย็นและมีลมแรงอุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อยค่ะส่วนทางตอนล่างของภาคมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสค่ะอุณหภูมิต่ำสุด 17-25 องศาเซลเซียสค่ะสูงสุด 26-30 องศาเซลเซียสนะคะตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมานะคะทะเลมีคลื่นสูง 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปทะเลมีคลื่นสูง 2-4 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 4 เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดตรังและสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศาเซลเซียส สูงสุดนะคะ 28-32 องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง 2-3 เมตร และบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศเย็นและมีลมแรงนะคะ อุณหภูมิจะลดลงอีกเล็กน้อยค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 16-19 องศาเซลเซียส สูงสุด 26-31 องศาเซลเซียส ขอขอบคุณกรมอุตุนิยมวิทยา และขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ